Good morning โอ้ย ที่สวิตก็ร้อนได้2-3 วันแล้ว Good morning สวัสดีตอนเช้า เสียงเจ้าเจ้าตื่นแล้วตื่นแล้ว อากาศร้อนอยู่ นี่ก็รีบมา อยู่ที่ เช้าเช้ามันจะอากาศสดชื่นนะคะ มา แผนกสุขภาพ ชมรม ใครลดได้ติดตามเรื่องราวสุขภาพ วิธีการดื่มกาแฟ ดื่มตอนไหนได้ผลดื่มตอนไหน เช้าเที่ยงหรือบ่ายหรือก่อนนอน แต่ถ้า ผลวิจัยออกมาว่าบูให้พูดเหมือนเป็นหมอเนาะแม่หมอเนาะ <laughs> ว่าการดื่ม กาแฟเราจะดื่ม สำหรับดีท็อกนะคะ ก็แนะนำกาแฟดำ นะคะ ไม่ต้องใส่ครีมไม่ ครีมนี้ก็ไม่ กิซุนไม่กิซุนมาสั่งครีมจะเป็นครีมเป็น นมอันนี้เราเป็นกาแฟธรรมชาติ กาแฟดำ อุ้ยวันนี้มีแตง อุ้ยหมอนก็เหลืองว่าสัน มีคนจะมาเอาโซฟาก็เลยเตรียม ระบายของ ระบายไม่หมดก็กลับเลยทิ้งไว้ให้ บริษัทเขายกไป กาแฟดำมะนาวใช่ถูกต้องใครยกมือขึ้น ติดตามนะคะ ไม่ใช่ว่าดื่มแล้วไม่ติดตามผล ผลลัพธ์ว่ายังไง2 กิโล1 กิโล ก็ ค่อยๆลดไปค่ะ มันจะเบารู้สึกเบาตัวนี้มันเป็นสูตรดีท็อกธรรมชาติใช่ไหมคะ กาแฟดำกับ มะนาวหนึ่งซีกสองซีก บางทีมะนาวนี่ก็จิ้มเกลือ ทานเลยเนาะสมัยอยู่บ้านเราเนาะจิ้มเกลือ ต้องซื้อชอบผลไม้เพราะว่าหน้าร้อน ข้อที่หนึ่งดีท็อกไปแล้วนะ ดื่มกาแฟดำแล้วก็จะวิ่ง นะคะ เราไม่อยากสะสมไขมัน ใช่ไหมผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันส่วนมาก อายุเยอะมามันจะมีไขมันจะทำให้ ไขมัน ท้องในช่องท้องนะคะ เยอะเราก็ต้องรีดออกด้วย รีดออกด้วยกาแฟดำ กับมะนาวหนึ่งชิ้นสองชิ้นแล้วแต่ นะคะ vivi ชอบผลไม้ไม่รู้เป็น ชอบผัก หนึ่งแล้วก็ควบคู่กัน เนาะสูตรโบราณของเรานี่ลวกผักนี่ผักลวกนี่ไม่ต้องมีบางส่วนมากคน กินผัดผัดทอดทอดเยอะมันไปสะสมแล้วมัน ดึง มันเอาคืนยากนะคะ ร่างกายเรายิ่งเราแก่มันนี้มันย่อยยากใช่ไหมใช่ มันเผาผลาญระบบภายใน เขาเรียกว่าเผาผลาญเนาะ หน้าร้อนต้องแตงโมวันนี้มีแตงโมลูกโอหวานสีเหลือง ดับกระหายคลายร้อนจะเป็นแตงชนิดไหน อันนี้ข้อที่สองนะคะ แตงชนิดไหนก็ได้ แตงโมสีเขียวสีแดง vivi ชอบ ทานแตงโมแตกต่างกันบางทีก็แตงโม เมลอนร่อนเลย สีแดงสีเขียวคันตาลูปหรือจะเป็นตำแตงเห็นไหมตำแต่แตง บางทีวิก็จะซื้อแตงลูกเล็กๆเห็นไหมแตง เล็กๆมากินกับป่นปลาลาบปลาแซ่บ หนึ่ง ทำไมถึง เน้นแต่แตงแตงมันมีประโยชน์ทุกอย่างเพราะว่ามันมีสารพิเศษ อากาศร้อนๆมันจะมีสารไปดับ ใครๆหัวร้อน ใครตัวร้อนก็อย่าลืมทานแตงนะคะ มันจะไปทำให้ข้างในเราเย็น เขามีสารพิเศษ อยู่ในตัวของแตงนั่นแหละค่ะ เขาจะไปกระชับส่วน อวัยวะในร่างกายเราทำให้มันเย็น ลง <laughs> นะคะ นี่คือประโยชน์สูงสุดของแตง แตงอะไรก็ได้ทานไปเถอะ อากาศบ้านเราวิจะขาดแตงไม่ได้นะคะตำแตง แตงลูกเล็กๆมา ต้มจืดแตงหรือว่าบ่ค่อยอยากทำ จิ้มกับกินกับลาบกับป่นกับแจ่วนะคะ แตงลูกเล็กๆวันนี้วิจิตทานแตงนี่กรอบนะนี่ลูกโอหวานนี่เขามีสีเขียวด้วย กรอบกรอบ แล้วก็ อย่างที่สามเห็นอันนี้ไหมเนี่ยอะโวคาโด อะโวคาโดข้อที่สามแล้วนะแผนกสุขภาพนะนี่ <laughs> ใคร เชื่อสิ vivi ทำมานานแล้ว สำหรับคนที่ ชอบเข้าไม่ต้องไปเข้าร้านเสริมสวยเพราะว่าอันนี้สารก็มีสาร โอเมก้าสูงใน อะโวคาโดนะคะ ครึ่งซีกลูกหนึ่งแล้วก็ ครึ่งซีกเราชอบใส่อโรมานิดนึงหรือว่าเรา บางทีเราจะมัน ทำตอนนี้เขาก็ทำทานกับขนมปัง ตีตีให้เป็นครีมแต่ vivi ชอบ ครึ่งหนึ่งกิน ครึ่งหนึ่งเอามาทำอะไร vivi ครึ่งหนึ่งเอามา นวดใส่ผม เอามาหมักผมเขามีสารพิเศษในตัวเขาเหมือนกัน นะคะ ศึกษาดูนะคะเขามีน้ำมันพิเศษ เขาถึงบอกว่ามันเหมือน น้ำมันทานลูกหนึ่งนี้เราได้ เหมือนกับน้ำมันตับปลาเนาะ นวดผมนะคะ15 นาที20ทำงานบ้านไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเวลาเรามาสระผม ล้างออกมันจะทำให้ผมนิ่ม ลองทำดูนะคะ ประโยชน์มากมายในผลไม้แต่ละชนิด นะคะ พูดเหมือนหมอเลย vivi ใช่ๆก็มันก็เราก็เรียนรู้เราทำด้วยตัวเองไง vivi เป็นคนธรรมชาติ vivi ไม่ใช้ ครีมอะไรมากมายหรอกใช้ นวดผมก็ใช้อะโวคาโดนวดมันจะ ทำให้ผมเรายืนแข็งแรงใช่ไหม ไม่ร่วงมันมีน้ำมันพิเศษในอะโวคาโดนี่แหละ มันจะให้ผมเรา เงางามดกดำอะไรก็ว่าไปนั่นแหละ มันจะลื่นๆสระเสร็จนี่มันจะจับแล้วมันจะไม่เป็น ฝอยๆมันจะเหมือนใช่อะโวคาโดนี้เขา มีน้ำมันในตัวเขา นวดนะคะ พอเรานวดไปเรื่อยๆ ใส่น้ำมันโอลิฟ ลงไปแต่ใครถ้าไม่ใส่ก็นวดนวดแล้วก็ ทิ้งสัก20 นาทีหรือว่าใครมีเวลาเยอะก็ ทำงานบ้านไปด้วยค่อยมาสระแล้วจะทำให้ผมนิ่ม นิ่ม ฟังเสียง เดี๋ยวจะไปกินแตงก่อนมันร้อน ตอนเช้าเหรอ ตอนเช้า ก็ไปอยู่ที่สวนค่ะ มันตอนเช้าสวนวิดอกไม้กำลังบานสะพรั่ง นะคะ อย่าลืมไปทำดู ใครจับใจความได้ส่วนไหน1กาแฟดำมะนาว2แตง3อะโวคาโด นะคะ คอยติดตามคลิปต่อไปประโยชน์แลกเปลี่ยนกัน สุขภาพดีๆมีชัยไปกว่าครึ่ง บ๊ายบาย รักทุกคน